ทิ้งคราบนางเอก ไร้แพลนมีทายาท เผยชีวิตแม่บ้านแพนเค้กหลังแต่งสารวัตร ล่าสุดนุ่งผ้าถุงอยู่บ้าน เป็นแม่บ้านอย่างเต็มตัวแล้ว สำหรับนางเอกสาวแพนเค้ก เขมนิจ จามิกรณ์ เพราะหลังจากที่แต่งงานกับสารวัตรหมี เธอก็แบ่งเวลามาดูแลสามี หมั่นเติมความหวานให้เห็นอยู่บ่อยๆ ล่าสุดแพนเค้ก เขมนิจก็ได้เผยชีวิตอีกมุมของการทำหน้าที่ภรรยาที่ไม่ค่อยมีใครได้เห็น ด้วยการจัดเตรียมโต๊ะอาหาร รอกินข้าวพร้อมสามี โดยมีสุนัขอยู่รายล้อมอย่างอบอุ่นซึ่งงานนี้แฟนๆต่างก็เข้ามากดไลค์ให้มากมายมากมาย ทั้งยังบอกด้วยว่าแพนเค้กในลุคนุ่งซิ่นดูแล้วน่ารักเหลือเกิน โดยในระยะเวลาเพียงไม่ถึงวันก็ทำเอายอดดูดังกล่าวสูงถึง สอง ล้านกว่าวิวเลยทีเดียว แพนเค้ก เขมนิจ ฝึกเป็นแม่บ้านเต็มตัวดูแลพี่หมี ไม่ขาดตกบกพร่อง เขินคนทักนุ่งผ้าถุงจัดโต๊ะรอทานข้าวกับสามี หวานเรียบง่าย ข้าวใหม่ปลามัน ชีวิตหลังแต่งงานของนางเอกสายบุญ แพนเค้ก เขมนิจ มีการฝึกฝนเป็นแม่ศรีเรือนมากขึ้น แม้จะยังไม่ถนัดเรื่องทำกับข้าว แต่การดูแลเอาใจใส่สามี ความสุขเรียบง่ายของคู่สามีภรรยา สบายๆของแพนเค้ก และช่วงนี้งานแน่นเหมือนเดิม มีซีรีส์ มีหนังที่เข้าโรงภาพยนตร์ และมีพิธีกรชิงช้าสวรรค์ เป็นงานใหม่ๆ ที่ท้าทายมากสำหรับปีนี้ทุกๆชิ้นงานมีอะไรใหม่ๆ ให้ได้ลอง มีคาแรคเตอร์ใหม่ๆ รวมถึงหนังที่ถ่ายกันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว จนมาตอนนี้ก็รอว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้าง แต่งงานแล้วก็เหมือนแพนเค้กได้พักอยู่บ้าง แต่ก็คุยตรงกันยังมีความสุขทั้งคู่ ต่างคนต่างทำงานกัน ปีนี้ก็รับผิดชอบงานของตนกันไป แต่ถ้ามีเวลา สองถึงสาม วัน ก็จะหาจังหวะไปพักกันไปต่างจังหวัด หรือถ้ามีวันหยุดเราก็จะรีบแพลนกัน ส่วนใหญ่เน้นไปเที่ยวพักผ่อนและทำบุญ ถ้ามีทริปไปทำบุญ เราก็จะหาโอกาสไปเที่ยวต่อด้วย ถ้ามีช่วงว่างตรงกัน ช่วงนี้ว่าง ถ้าว่างก็ไปต่างจังหวัดเปลี่ยนที่เปลี่ยนบรรยากาศกัน มีซ้อมกางเต็นท์ปิกนิกกันในบ้าน ยังไม่ได้ไปไหน ซ้อมมาก มีอุปกรณ์ครบมาก พร้อมมาก ขยันซื้อมาก แต่ยังไม่ได้ไปไหน มีความสุข ส่วนใหญ่ของที่ใช้ไปออกกอง คือไปกองถ่ายก็ต้องเตรียมตัวเยอะอยู่แล้ว ของเราเองก็จะเยอะนิดนึง แต่ว่ามันก็เป็นความพร้อมในการทำงานของเรา ก็โอเคมีความสุข สิ่งที่เพิ่มขึ้นมา มันเป็นความรู้สึกใส่ใจห่วงใยมากกว่า เป็นความรับผิดชอบที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำ ใส่ใจในรายละเอียดสิ่งต่างๆมากขึ้น อยากจะจัดระบบระเบียบเล็กๆน้อยๆ เราก็จะรู้สึกเปลี่ยนไปเองว่าเราก็ต้องดูแลเรื่องราวต่างๆ นึกถึงห่วงใยพี่หมี เขาก็จะบอกแพนเค้กว่าอะไรที่เป็นเราก็เป็นเรา ยังไม่ถึงกับเปลี่ยนแบบกระทันหัน เดี๋ยวพี่หมีจะแปลกใจเอา